สวัสดีครับ วิดีโอนี้เราก็จะมาสอนวิธีการทำ VPN Site to Site ระหว่างอุปกรณ์ MikroTik กับ MikroTik นะครับผม ตามรูปแบบในภาพนะครับ แต่วิดีโอนี้ผมจะตัดวิธีการสร้าง IP ภายในออกไปนะครับผม เพราะหลายๆคนน่าจะทำเป็นกันอยู่แล้วนะครับ วิดีโอมันจะได้ไม่นานมากนะครับผม เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ
เรามาเริ่มกันที่ MikroTik ฝั่ง Site A ที่เป็นเซิร์ฟเวอร์กันก่อนเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยเข้า Winbox มานะครับผม เราก็ไปที่หัวข้อ PPP นะครับผม แล้วก็มาที่แท็บ Secret นะครับ กดบวกขึ้นมานะครับ ตรง Name เนี่ยก็คือ User นะครับ แล้วก็ตั้ง User นะครับผม แล้วก็ใส่ Password นะครับผม ตั้ง Password นะครับ ส่วน Service เนี่ยสำหรับการ VPN Site to Site นะครับผม เราจะเลือกเป็น L2TP นะครับผม Local address กับ Remote address นะครับ เราจะไม่สร้าง pool นะครับ เราจะไม่สร้าง DHCP server นะครับผม เราจะสร้าง IP สำหรับการ VPN ตรงนี้เลยนะครับผม ในหัวข้อ Secret ตรงนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วกดโอเคได้เลยครับ เสร็จแล้วเนี่ยให้ไปที่แท็บ Interface นะครับผมเพื่อเปิดใช้งาน L2TP Server นะครับ ให้เราติ๊ก Enable นะครับผม แล้วก็กดโอเคเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ไปที่ IP แล้วก็ Route นะครับ เราจะทำให้ฝั่งเซิร์ฟเวอร์นะครับผม อุปกรณ์ฝั่งเซิร์ฟเวอร์ คอมพิวเตอร์ฝั่งเซิร์ฟเวอร์เนี่ยนะครับ ping ไปยังฝั่ง Client เจอนะครับผม เราก็ต้องทำการ route นะครับ หากันนะครับ กดบวกขึ้นมาครับผม ตรง Dest Address นะครับ ให้ใส่เป็นวง IP local ของฝั่ง Client นะครับ แล้วก็ Gateway นะครับผม ให้ใส่เป็น Remote Address นะครับผม หรือว่า IP VPN ของฝั่ง Client นั่นเองนะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ จะเห็นว่ามันเป็นตัวสีฟ้าๆอยู่นะครับผม จะขึ้น Undisable นะ ไม่ต้องตกใจนะครับผม ก็คือเรายังไม่ได้ทำการ VPN ทางฝั่ง Client เข้ามานะครับผม เสร็จแล้วไปที่ IP แล้วก็ Cloud นะครับ Copy Cloud ของ MikroTik ตรงนี้นะครับมา สำหรับฝั่งเซิร์ฟเวอร์นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ต่อมาเราไปทำฝั่ง Client กันบ้างครับ เมื่อเข้า Winbox มานะครับผม ก็ไปที่แท็บ PPP เหมือนกันนะครับผม แล้วก็กด Add นะครับ ให้เลือกไปที่ L2TP Client นะครับ แล้วก็ไปที่แท็บ Dial นะครับผม ตรง Connect to เนี่ย ให้เราใส่เป็น cloud ของ MikroTik ที่เรา Copy มาเมื่อกี้นะครับผมของฝั่งเซิร์ฟเวอร์นะครับ ตัว User และ Password นะครับผมก็ให้ใส่ User กับ Password ที่เราสร้างไว้ใน Secret นะครับของทางฝั่งเซิร์ฟเวอร์นะครับ เสร็จแล้วกดโอเคครับผม เราก็จะได้ VPN ขึ้นมานะครับ ต่อมาเราก็จะทำให้ทางฝั่ง local ของ Client เนี่ย มันสามารถ ping ไปยังฝั่งเซิร์ฟเวอร์ได้ หรือว่าสามารถเข้าถึงฝั่งเซิร์ฟเวอร์ได้เหมือนกันนะครับผม เราก็ไปทำ route ให้ฝั่ง Client นะครับ ไปที่ IP แล้วก็ route นะครับ แล้วก็กดบวกนะครับ ตรง Dest Address นะครับผมให้เราใส่วง IP ของฝั่งเซิร์ฟเวอร์นะครับ สลับกันนะครับ แล้วก็ตรง Gateway นะครับผมก็ให้เราใส่ IP VPN ของทางฝั่งเซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับผม เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับผม เมื่อทำเสร็จแล้วก็ลองใช้ MikroTik ฝั่ง Client ping ไปที่ IP ฝั่งเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็ใช้ MikroTik ฝั่งเซิร์ฟเวอร์เนี่ย ping กลับมาที่ IP ของฝั่ง Client สลับกันนะครับผม เดี๋ยวเราใช้ตัว Client เนี่ย ping ไปหาฝั่ง local ของตัวเซิร์ฟเวอร์ก่อนนะครับผม ไปที่ Terminal นะครับ
เมื่ออุปกรณ์ MikroTik ทั้งสองฝั่งนะครับผมสามารถ ping หาทางฝั่ง local นะครับ เจอกันทั้งสองฝั่งนะครับผม อุปกรณ์คอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์อื่นๆที่อยู่ภายในวง local นะครับ ก็จะสามารถเข้าถึงกันได้นะครับผมสำหรับการ VPN Site to Site นะครับนั้นมันก็ไม่ยากนะครับผม สามารถทำได้ง่ายๆ เพียงไม่กี่นาทีก็สามารถทำได้แล้วนะครับผม แล้วเอาไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ วิดีโอนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ